สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องมาขายให้ค่ะ เป็นห้องของคอนโด episode ค่ะ คอนโดนี้นะคะอยู่ติดถนนใหญ่อยู่ติดถนนเทพรักษ์นะคะ ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อนาคตอันใกล้นะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างถนนสะพานลอยฟ้าที่จะตัดไปในส่วนของเส้นวิภาวดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อยู่ใกล้ในส่วนของ BTS ด้วยเส้นสีเขียวอ่อนค่ะ สถานีสายหยุด ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตประมาณ 350 เมตร และยังใกล้กับโรงพยาบาล CGS ใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ใกล้ในส่วนของทางด่วนด้วยนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจซื้อรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ วันนี้ฟ้านำห้องนี้นะคะมาฝากทุกคนกันค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่ประมาณ 24 ตารางเมตรค่ะ ทุกคนค่ะ ซื้ออยู่เองหรือซื้อปล่อยเช่าก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ เพราะตอนนี้ถือว่าแถวนี้นะคะ เป็นทำเลที่ดีที่สุดเลยค่ะทุกคน ฟ้าพาชมห้องนะคะ ว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้าง เราให้นะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาที่ขายให้วันนี้นะคะ1,900,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ ใครที่สนใจทักด่วนเลยค่ะ มาชมห้องไปพร้อม ๆ กันกับฟ้า ประตูห้องเป็นแบบ digital door lock นะคะทุกคนและด้านซ้ายมือนะคะ เปิดประตูเข้ามาจะพบกับในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว มีเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควัน เคาน์เตอร์ล้างจานขนาดใหญ่built-in ชั้นวางเก็บเครื่องครัวได้เลยทุกคน เตาไมโครเวฟมีให้ ตู้เย็นมีให้เรียบร้อยค่ะ เข้าอยู่ได้เลยแบบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยค่ะทุกคนค่ะ และนะคะบริเวณนี้นะคะ พื้นที่นั่งเล่นคือกว้างใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะ มีชั้นวางทีวีให้ด้วยนะคะนำทีวีมาวางเพิ่มดูได้สบายๆเลยค่ะ ทุกคนมีในส่วนของ sofa bed นะคะให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะกลางขนาดเล็กให้ด้วยค่ะ ในส่วนของพื้นที่บริเวณห้องนอนนะคะ จะมีกระจกนะคะ ประตูกระจกบานสไลด์นะคะ เราเลื่อนปิดได้เวลาเรานอนค่ะ ภายในบริเวณห้องนอนกว้างมาก มีเตียงขนาด 5 ฟุตให้พร้อมที่นอนอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มีแอร์ให้ 1 ตัวค่ะ ทุกคนในห้องนี้อยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ กว้างจริงๆค่ะ ทุกคน และมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ด้วยค่ะ ภายในติดผ้าม่านให้สวยมากค่ะ ทุกคนค่ะ และห้องนี้มีระเบียงค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก จะบอกว่าใครที่ชอบห้องที่แบบเย็นร่มรื่นสบายๆ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะทุกคนค่ะ และนะคะ วันนี้นะคะขายให้ในราคาพิเศษใครที่สนใจซื้อนะคะ รีบทักเข้ามาสอบถามเลยค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมากรับรองว่าอยู่เองหรือปล่อยเช่าก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ฟ้าให้ดูบรรยากาศอีกครั้งค่ะ ภายในห้องดีมากทุกคนติดวอลเปเปอร์สวยมาก แล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็จะเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นชากั้นกันน้ำกระเด็นนะคะ กระจกอ่างล้างหน้าค่ะ ทุกคนค่ะมีครบให้ทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่สนใจซื้อรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ รับรองว่าให้ในราคาพิเศษแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ห้องสวยเฟอร์ครบทำเลดีและขายให้ในราคาพิเศษแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจซื้อฮะรีบทักเข้ามาสอบถามด่วน